ครับสวัสดีครับลุงรวยก็ วันนี้ก็จะมายามปลา ลงข่ายไปตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ได้ยาม ยังไม่ได้ไปเลาะดูเลย โอ้โหดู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  วันนี้เจอปูใหญ่แล้วหมานอีกแล้ววันนี้ นี่นี่นี่ อุ้ย ไปไหนไปไหน โอ้โหไม่ทัน ไม่ทันเลย ตัวอย่างใหญ่เลยกล้ามเป้งเลย ไป นู่นลุงรวย ลงข่ายไปแต่เมื่อวาน นี่ ยังไม่นู้นไปถึง นี่ไงนี่ไง นี่ไงไอ้เป้งใหญ่ โอ้ย โอ้โหหนีบมือ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้โหหนีบ มือลุงรวยนี่ไง นี่ไงโอ้โหหมานแล้วหมานแล้ว ไปจะพยายามดูปลา ไปดูปลากัน นี่รถลุงรวย รถกู้ชีพ ออกหากิน นี่ ถุงอุปกรณ์ ใส่ปลาของเรา ใส่ปลาใส่ปู ดูสิ ว่าจะติดหรือเปล่า โหน้ำขึ้นมากเลยวันนี้ หมูปลาก็ผุดดี น้ำก็ขึ้น ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยน้ำ ดูสิมันจะมีปลาติดหรือเปล่า ตั้งแต่เมื่อคืน นู่นยาวไปนู่นเลย โหรอยปลาติด โอ้น้ำท่วม น้ำท่วมข่าย ดูสิดูสิ ว่า เออน้ำท่วมเยอะมาก โอ้ปู ปูติดตัวอย่างใหญ่เลย โอ้โหปูเยอะมากเลยนี่นี่นี่ตัว นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหนู่นไง นี่ไงนี่ไงขาวโบ้เลย นี่ไง ขาวโบ้เลย โอ้โหหมานแล้วหมานแล้ว ดูไปดูไป โอ้โหนี่เจอเยอะเจอเยอะ ขาวโบ้เลยโอ้ปลาขาวปลาขาวน้อย นี่ไง ขาวโบ้เลยตัวนี้โอ้โห ตัวยังใหญ่เลย <laughs> หมานแล้วหมานแล้ว เลยหมานแล้ว โอ้น้ำท่วมมากเลยวันนี้ น้ำขึ้นเยอะเลย โอ้โหน้ำท่วมอย่างหนักเลย ไม่กี่ร้อยไม่รู้กี่ร้อยกี่แสนไร่ ครับไป ลุ้นขายกันต่อไป โอ้น้ำท่วมขึ้นไปบนโนนนู่นแล้ว โอ้โหปูก็ติด ปูก็ติดอย่างหนักเลยจ้ะ โอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้ามาแล้ว นี่ไงนี่ไงกระบัวเลย นี่ไงนี่ไง เออ อุ้ยหมานหมานวันนี้หมาน หมานมากเลย โอ้ติดยังใหญ่ยังใหญ่เลยปูก็ติด ตัวนี้ตัวยังใหญ่เลย โอ้โหขยงด้วยสองตัว นี่ ขยงใหญ่ โอ้โหนี่สลิดใหญ่ โอ้โหหมานหมานอย่างเอฟเลย เอาบุเลย โอ้น้ำขึ้นเยอะมากๆเลย ปลาก็ผุดดีมากๆ ตุ๊บตับตุ๊บตับ ตามต่อไป นี่ โอ้ นี่ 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 หมานอีกแล้วครับท่าน หมานอีกแล้วครับท่าน โอ้ย ดูปลาผุด ปลาผุดดีมากๆ เลย เดี๋ยวลุงรวยจะเก็บข่ายกู้ข่าย ไป เดี๋ยวลุงรวยจะเก็บข่ายกู้ข่าย มาดูผลงานกัน โอ้ หมานแล้ว ปูก็ติดอีกต่างหาก หมาน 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 โอ้ เอาอีกแล้ว หมาน หมานอย่างนี้เลย หมานแล้ว วันนี้หมานแล้ว ฝนมืดมาแล้วฝนมืดมาแล้ว โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วันนี้หมานวันนี้หมาน ไอ้ทั้งปูทั้งปลาเลย ดู โอ้โหปลาก็ติดปูก็ติดหมานแล้ววันนี้ วันนี้หมานวันนี้หมาน ปูก็ตัวอย่างใหญ่อย่างใหญ่เลย เนี่ยวันนี้เรามีผลงานแล้ววันนี้มีผลงานแล้ว โอ้โหนี่อย่างใหญ่เลยนี่ อย่างเบ้เลย เยี่ยม ครับวันนี้ก็หมานหมาน ได้กับข้าวแล้ววันนี้ โหน้ำท่วมใหญ่เลย น้ำขึ้นเร็วมาก ไป วันนี้เราก็มีกับข้าวแล้ว ครับลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจพี่ป้าน้าอา เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เผื่อลุงรวยจะมีคลิปดีๆ จะได้เจอกับลุงรวยอีก ครับลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจ ไป กลับแล้ว ทีนี้ก็จะไปทำกับข้าวสักหน่อย ครับลุงรวยก็ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ บ๊ายบาย